แอนอรดีมาขายด้วยนะครับ เพื่อป้องกันคนสิถามมาแอนอรดีไปไสนี่เห็นบ่นี่ เห็นไหมอยู่ตรงนี้นะฮะ เอาเพลงมาด้วย
อายเอ๋ย
ทุกอย่างมันต้องมีวิธี หลายคนเปิดเข้ามาเบิ่งไลฟ์สดบ่ฟังหน้าฟังหลังล่ะถามว่าแอนอรดีไปไสนี่ครับ
โอ้ยใช่อายน้องบ่มีดอกทางแก่ต้องยอมแพ้ยอมเสียใจ
วันนี้แอนไปถ่ายMV นะครับซิงเกิลงานเพลงที่ผมเป็นเพลงหมอลำเลยนะครับแล้วก็ แฟตกับพี่เอ๊ะนะครับ
ว่าสิลืมน้อยยามใด น้ำตาไหลอยู่เลียน
บอยมีภรรยาสุดสวยมาช่วยขายนี่ไงครับ เนี่ยเดี๋ยวก็จะมีคนว่าถามว่าแอนอรดีไปไหนเนาะเพราะว่าแต่ละคนเขามาเบิ่งไลฟ์สดพร้อมๆกันนะครับผมก็จะบอกแอนอรดีอยู่ไหนก็คืออยู่ในใจนะฮะ แล้วก็ อยู่รูป เอารูปมา พี่บอยพี่แอนไปไหนครับพี่แอนอยู่ในหัวใจของบอยศิริชัยนี่แหละฮะนี่ไงครับ แอนอรดีอยู่ในหัวใจผมครับผม ตอนนี้กำลัง แลนอยู่ในหัวใจผมปาดออกนี่ เห็นเลย พี่แอนไปไหนก็ยังว่าอยู่ในหัวใจมุเจ้าอยากเห็นมาปาดหัวใจคอยเบิ่งนี่ แอนอรดีอยู่ในหัวใจผมครับผม